ครับเป็นนี่เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผู้ที่สนใจเรื่องเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ ผมมาแนะนำนะครับ ผู้ที่กำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่นะครับ ก็ เรื่องซ่อมบำรุงเป็นหัวใจหลักของ การเฮ็ดอาชีพเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับบ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวแมคโครหรือว่ารถไถนะครับ การซ่อมบำรุงสำคัญนะครับ สำคัญสุดก็คือถ้าเราเฮ็ดเองได้มันจะลดต้นทุนได้หลายนะครับซ่อมเองเบื้องต้นได้นะครับ นี่แหละ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่ห้ามีนานะครับ อันนี้ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ฝุ่นบ้านผมนะครับนาดินทรายเมื่อวานไปเฮ็ดงานห้าพันนะครับ นี่แหละครับสภาพ สองมื้อที่บ่ได้เป่าฝุ่นนะครับ แล้วถ้าน้ำมันมันออกมาน้ำมันมันซึมออกมาจั่งซี้ครับ มันก็จะเป็นตัวก่อฝุ่นได้ดีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่ผมบอกว่า ควรที่จะมีปั๊มลมที่มันมีแรงดันเติบหนึ่งนะครับ เพราะหยังเพราะว่าจะได้เป่าฝุ่นนะครับ เบิ่งกรอง อันนี้เป็นกรอง
อ่ะกรองอากาศ
กรองอากาศนะครับกรองเปียกข้างบนนะครับเนี่ยครับ
อืมกรองกรองเปียก อืม
อันเนี้ย นะครับ แต่ละมื้อครับกับประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังบ่ทันรวมฝุ่นข้างในนะครับกรอง นี่เป็นด้านหน้าที่
กรองอาก
ได้ไว้หม้อแบตนะครับ ไว้หม้อแบตแต่ว่าผมก็เลยเปลี่ยนมาไว้ด้านข้างนะครับ มาเปลี่ยนมาไว้ด้านข้างนะครับ ก็ ให้พี่น้องได้เห็นฝุ่นนะครับ นี่แหละครับแข็งหมด เบิ่งกรองอากาศนะครับกรองแห้ง
มันติดกาวติดดิ เนี่ยมา เปียกละ
เนี่ยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละฝุ่น แต่ละมื้อนะครับ ที่จะต้องไปเจอ พี่น้อง
เป่ากันละ
อ่าใช้รถไถนะครับ อยู่นำทุ่งนำทากะควรที่จะได้เป่าฝุ่นแต่ละมื้อนะครับ นี่แหละครับฟังเนี่ย จังสภาพเห็นนะครับ แม้กระทั่งของคนขับนะครับ เต็มครับ บ่ได้เป่าสองมื้อนะครับเนี่ย เพราะว่ารถไปเฮ็ดงานไกลครับ จากบ้านผมไปสามกิโลนะครับ ก็เลยจอดไว้บ้านพ่อใหญ่เพิ่น ครับฝากพี่ฝากน้องผู้มีใจรักในเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ เรื่องฝุ่นเรื่อง อ่าการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับก่อนออกเฮ็ดงานกับเป่ากองเช็ค จุดจระบีนะครับ แล้วก็เบิ่งเรื่องน้ำมูกน้ำมันเบิ่งหม้อน้ำนะครับ ก็เบื้องต้นหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังครับคลิปวิดีโอนี้มาถ่ายให้เห็นสภาพ การใช้งานจริงของรถและก็การดูแลรักษาแนะนำพี่น้องเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับผู้ที่สนใจที่จะ อ่า กลับมาอยู่บ้านหรือลงทุนกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ นี่แหละครับฝุ่นพี่น้องเบิ่งเอาละครับแต่ละมือ ครับนี่แหละสภาพ หม้อน้ำนะครับ ที่ไปพ้องานฝุ่นแต่ละมื้ออยู่นำไร่นำนานะครับก็เป็นเรื่องปกติแต่แถวบ้านผมมันเป็นฝุ่นอีหลีเพราะนาดินทรายนะครับ หลังจากเดือนมีนาไปดินแห้งจะแห้งแล้วฝุ่นแห้งจะหลายนะครับ นี่เป็นปั๊มลมที่ผมใช้นะครับ เป็นปั๊มลมหกสิบลิตรแล้วก็ หกสิบลิตรนะครับ แล้วก็จะมีผมต่อถังผักมาเป็น อีกอ่าหกสิบสี่ลิตรนะครับ ก็จะได้ ลมประมาณทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลิตรนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็เลยมีแรงดัน แล้วก็ปั๊มลมได้โดนนะครับ แล้วก็ พอมีแรงที่จะเป่าเป่าฝุ่นเป่ากองได้นะครับ ครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนออก ไปทำมาหากินออกทงออกทารถไถกะให้ อ่ามีใจรักกะให้ ดูแลรักษาเขาให้ดีนะครับ ครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ จากเรื่องของการ เป่าฝุ่นเป่าลมเป่ากรองเช็ครถก่อนที่จะออกเฮ็ดงานมันมันจำเป็นนะครับ เฮาอย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้ว่าจุดใดที่มันกำลังจะสึกหรอนะครับเราก็จะได้ อ่าเตรียมต้นทุนหรือวางแผนในการซ่อมนะครับ เพื่อที่จะป้องกันบ่ให้เขาได้อ่าลามลามหรือเสียหายไปหลายกว่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ